สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะคะ สอนโดยครูสุชาวดีนาเคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมุมเย้งภายในและมุมเย้งภายนอกค่ะ เดี๋ยวมาชมวิดีโอการสอนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคาบนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดู2ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อที่1กันค่ะ รูปนี้นะคะ มีมุมเกิดขึ้นทั้งหมด8มุมนะคะ เมื่อเราขีดเส้นตัดขวางนะคะ เส้นตัดขวางในข้อนี้ก็คือเส้น PO นะคะทำให้เกิดมุมทั้งหมด8มุมค่ะก่อนที่เราจะไปดูมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอก เราจะต้องรู้ก่อนว่า มุมภายในคือมุมอะไร มุมภายนอกคือมุมอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามุมภายในเนี่ยคือมุมอะไร มุมภายในก็คือมุมที่อยู่ข้างในนั่นเองนะคะ มีมุมอะไรบ้าง มุมภายในมีมุม1มุม2มุม3และ มุม4นะคะพอเรารู้มุมภายในเสร็จปุ๊บเราก็จะไปหามุมแย้งภายในได้นะคะ มุมแย้งภายในก็คือมุม1แย้งกับมุม4นะคะ มุม1กับมุม4ต่อไปและนะคะและไว้ก่อนและมุม2แย้งกับมุม3ค่ะ ได้แล้วนะคะมุมแย้งภายในต่อไปเรามาดูมุมแย้งภายนอกก่อนที่จะไปหามุมแย้งภายนอกเราไปหามุมภายนอกก่อนค่ะ มุมภายนอกคือมุมที่อยู่ด้านนอก ก็จะมีมุม5มุม6มุม7และมุม8นะคะ เขียนเลย มุม5มุม6มุม7และ มุม8นะคะต่อไปเรามาหามุมแย้งภายนอกได้เลยค่ะมุมแย้งภายนอกก็จะเป็น มุม7กับมุม6หรือว่ามุม6กับมุม7นะคะ และ มุม8กับมุม5นะคะ หรือว่ามุม5กับ มุม8ค่ะอันนี้คือข้อที่1นะคะเวลาเราเอาไปเขียนในแบบฝึกหัดเราเอาแค่ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะลงไปเขียนเพราะโจทย์คอยหาแค่ว่ามุมแย้งภายในกับมุมแย้งภายนอกนะคะต่อไปมาดูข้อที่2ค่ะ มาดูมุมภายในก่อนค่ะมุมภายใน ก็คือมีมุม 5 มุม 6 มุม 7 และ มุม 8 นะคะ ต่อไปมาดูมุมแย้งภายในเลยค่ะ มุม 5 แย้งกับมุม 8 ค่ะ มุม 5 กับ มุม 8 และ มุม 6 กับมุม 7ต่อไปมาดูมุมภายนอกค่ะ อยู่ข้างนอกนะคะ มุมภายนอก มุมภายนอกมีมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 1 มุม 2 มุม 3 และ มุม 4 ต่อไปมาดูมุมแย้งภายนอกค่ะ มุม 1 แย้งกับมุม 4 ค่ะ มุม 1 กับมุม 4 และ มุม 2 กับมุม 3 ค่ะ เวลาเราเอาไปเขียนในแบบฝึกหัดนะคะ เขียนเฉพาะมุมแย้งภายในกับมุมแย้งภายนอกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอในภาพนี้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อดูวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 45 นะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อสกุลถ่ายส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ